One News ตรงไปตรงมา
สำหรับเรื่องของผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครแม้ว่าจะไม่ใช่ตัวเลือกเดียวของพรรคประชาธิปัตย์แต่ว่าสุดท้ายนะครับหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรก็ยังได้รับความไว้วางใจให้ลงสมัครรับเลือกตั้งผู้ว่ากทมต่อเนื่องเป็นสมัยที่ 2 และก็ยังได้รับความวางใจจากคนกรุงเทพมหานครด้วยคะแนนกว่า 1,250,000 คะแนนคิดเป็นสัดส่วนเกือบ 50% ของผู้ที่มาใช้สิทธิ์เลือกตั้งเมื่อวันที่ 3 มีนาคม 2556 นะครับแต่ดูเหมือนว่าการทำงานในตำแหน่งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครสมัยที่ 2 นี้เส้นทางจะไม่ค่อยราบเรียบนะครับ
เนี่ยฮะอย่างเงี้ยไอ้นี่คือไม่ได้ใช้เลยไง
กว่า 2 ปี 8 เดือน ในตำแหน่งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครสมัยที่ 2 หม่อมราชวงศ์สุขุมพันธุ์บริพัตรก็ต้องเผชิญบททดสอบที่สั่นคลอนตำแหน่งอยู่หลายครั้ง โดยเฉพาะในปีนี้ที่วิบากกรรมถาโถมเข้าหาอย่างต่อเนื่อง 24 มีนาคม ฝนตกหนักหลายพื้นที่ในกรุงเทพมหานคร เกิดน้ำท่วมเฉียบพลัน กว่าจะระบายน้ำที่ท่วมขังกินเวลานานหลายชั่วโมง คำถามเรื่องการจัดการระบายน้ำถูกยิงตรงไปถึงผู้ว่ากทมทันที 1 วันหลังจากนั้นหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธุ์เปิดแถลงข่าวแจ้งปัญหาว่าเกิดจากปรากฏการณ์ฝนนอกฤดูพร้อมยืนยันประสิทธิภาพการระบายน้ำ ทิ้งท้ายด้วยประโยคจี้ใจคนเมืองว่า เราเป็นเมืองฝนไม่มีจุดเสี่ยงเลยคงไม่ได้ ถ้าไม่มีน้ำท่วมต้องไปอยู่บนดอย ยังไม่ทิ้งฤดูฝนดีก็มีประเด็นร้อนพุ่งตรงไปที่กรุงเทพมหานครอีกครั้ง 17 สิงหาคมเกิดเหตุระเบิดขึ้นที่บริเวณศาลท้าวมหาพรหมแยกราชประสงค์ ภาพจากกล้องวงจรปิด เป็นความหวังที่จะนำไปสู่การคลี่คลายคดี แต่กลับมีประเด็นที่ถูกตั้งคำถามเมื่อพบว่า กล้องวงจรปิดในที่เกิดเหตุไม่สามารถใช้การได้จริง ร้อนถึงผู้ว่ากทมต้องสั่งตรวจสอบพร้อมชี้แจงว่า บริเวณที่เกิดเหตุมีกล้องวงจรปิด 107 ตัว ชำรุด 4 ตัว เป็นการชำรุดตามอายุการใช้งานและซ่อมแซมได้ ไม่มีปัญหาเรื่องประสิทธิภาพ
ผมสรุป
ศึกนอกยังไม่ทันหายศึกในก็กระหน่ำซ้ำจากการตรวจสอบกันเองภายในพรรค
ในตอนท้ายนะครับคือ เรา พูดอย่างอื่นไปไม่ได้
เมื่อนายวิลาศจันทร์พิทักษ์อดีตสสพรรคประชาธิปัตย์
นอกจาก
เดินหน้าตรวจสอบความโปร่งใสของทีมผู้บริหารกทมอย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่การใช้งบดูงานต่างประเทศของรองผู้ว่า สัญญาก่อสร้างโครงการสวนเฉลิมพระเกียรติธนบุรีโครงการจะซื้อรถดูดเลนและโครงการจะซื้อเครื่องดนตรีให้กับโรงเรียนในสังกัดกทม
ไอ้นี่คือไม่ได้ใช้เลยไง
ที่ถูกตั้งคำถามเรื่องการใช้งบประมาณและการเอื้อประโยชน์ให้กับคนใกล้ชิด ยังมีประเด็นเกิดขึ้นช่วงส่งท้ายปีเมื่อเกิดกรณีชายวัย 26 ปี ยื่นหนังสือถึงผู้อำนวยการเขตจตุจักรเรียกค่าเสียหายค่ารักษาพยาบาล 61,000 บาท หลังเดินพลัดตกท่อระบายน้ำย่านรัชดาภิเษกจนได้รับบาดเจ็บเย็บถึง 100 เข็ม แต่สำนักงานเขตทำได้เพียงรับเรื่องไว้พิจารณา โดยแจ้งว่าที่ผ่านมาไม่มีการบรรจุระเบียบการชดใช้ค่าเสียหาย ประเด็นดังกล่าวถูกวิพากษ์วิจารณ์ถึงความรับผิดชอบของกรุงเทพมหานคร ล่าสุดโครงการเนรมิตลานคนเมืองให้เป็นแดนสวรรค์ ด้วยการทุ่มงบประมาณ 39 ล้านบาท ประดับไฟ LED เพื่อส่งความสุขให้กับคนกรุงเทพ ก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์เรื่องการใช้งบประมาณ นำมาสู่การตรวจสอบความโปร่งใส ในการใช้งบประมาณและสัญญาจ้าง หลากหลายประเด็นที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์ตั้งคำถามและเดินหน้าตรวจสอบ เป็นเรื่องที่เกี่ยวเนื่องกับความรับผิดชอบของกรุงเทพมหานคร ภายใต้การบริหารของหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธุ์บริพัตรผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครทั้งสิ้น
One News. ตรงไปตรงมา